สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ลุงไทยก็มี เอ่อ อย่างเกี่ยวกับน้ำตกมาอัปเดตนะครับ ที่ ลุงไทยได้สร้างมาเป็นเดือนแล้วคนเดียว <laughs> อืม อันนี้มันเป็น ป้ายห้องประชุม นะ โรงเรียนวัดบ้านสามเมือง อันนี้ลุงก็ผลิตเองทำเอง อ่าดูดิ ว่าน้ำตกหน้าตามันจะเป็นยังไง อันนี้เริ่มจัดสวนแล้ว เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งกำลังจะเสร็จ ฝั่งนี้เสร็จแล้วเด้อ ที่อัปเดตไปรอบก่อน เดี๋ยวลุงจะเปิดเสียบน้ำให้ดูเด้อ แป๊บหนึ่งให้ชมตอนนี้ก่อน อันนี้เป็น บ่อน้ำที่หมุนไหลหมุนเวียนเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่ได้เก็บ อ่า เป็นน้ำตก ถ่ายทุกคนได้ชมเนาะ มันอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่เด้อ เพราะว่ามัน ไม่ใช่อันใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่มาก ก็พอประมาณน่ะ มันเป็นสวนหย่อมเนาะ เหมือนไม่เหมือนยังไงก็ติชมลุงได้เด้อ จะได้แก้ไข เดี๋ยวให้ชมก่อน เดี๋ยวจะเปิดน้ำ แล้วให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะปั๊ม ไบโวมันเล็กเนาะ ประมาณเนี้ย อันนี้มาอัปเดต รอบนั้นยังไม่เสร็จไง สีก็ยังไม่ได้ทาเสร็จ อันนี้คือหิน ตอนวันที่เราปั้นกันเนาะ แต่วันนี้มัน ทาสีแล้ว เนี่ย อันนี้เป็นปูนนะครับ ไม่ใช่หิน เนี่ยปูนแต่ทาสีเอา นี่มันเป็นหินเนาะ มันเป็นหินเทียม ที่ลุงพาเด็กๆนักเรียนนั่งปั้นกันเล่น แล้วก็เอามาชุบสี อันนี้คือตัวน้ำตก ก็จะไหลลงมานี่ มานี่ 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 ไหลลงมานี่ อันนี้หญ้าเพิ่งปลูกเมื่อวาน นะ ลุงเพิ่งเริ่มลงปลูกแล้วก็เอาต้นไม้มาจัด เป็นสวนหย่อม นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียบน้ำให้ดูเด้อ มันจะไหลดีพอดี <laughs> จะได้ติชมกัน อย่าเพิ่งเบื่อลุงไทยเด้อ ไม่ได้ทำเกมนานละ วันนี้มาทำเป็นพันโลงก็เลย เสียงน้ำ อ่า น้ำเริ่มมาแล้ว นะถึงจะไม่แรงแต่ก็พอดูอะ โอ้ยมันย้อนแสงว่าคนดู เนาะ ชัดไม่ชัดก็คอมเมนต์บอกคุยกันเด้อ เดี๋ยวลุงจะอ่านทุกคอมเมนต์เนี่ยต่อไปนี้เพราะว่ามัน ลุงไม่ค่อยได้ทำคลิป นะ มันก็เหนื่อยงานไปก็ หาที่พักผ่อน เริ่มไหลแล้ว สวยไม่สวยก็ติชมกันได้เด้อ พิมพ์มาคุยก็ลุงเล่นได้ น้ำกำลังเพิ่งเริ่มไหล <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเนี่ย อันนี้คือคลอง คลองน้ำกำลังไหลมา น้ำเริ่มไหลมาแล้ว มองเห็นไหมคนดูมองเห็นน้ำไหม น้ำที่มันไหลตกลงมามันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยน้ำเพิ่งไหลลงมาเนี่ย มันไม่ค่อยแรงมองปั๊มมันเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายไปให้ดู โอ้จะตกก้อนหิน นี่ อันนี้คือ เริ่มจัดสวนฝั่งด้านนี้เนาะ ด้านข้างใบไม้ก็เยอะเยอะเนี่ยปลูกต้นไม้เมื่อวาน นะ นี่ พิธีกรก็หมดแต่เดินยิ้มอยู่ไม่เป็นพิธีกรให้เลยวันนี้ นะ จะเปียก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะเปียก
เปียกไปเลยค่ะ
นี่น้ำตกกำลัง ไหล
สวัสดีค่ะ คนเดิมนะคะพี่วิทยากรวันนี้ เราไม่ได้มาเป็นนะคะ เราจะมาเล่นน้ำค่ะ อันนี้คือเปียกเต็มๆเลยนะ คือเราอ่ะเคย แบบเล่นใช่ไหมเล่นเหมือนอาบน้ำอะค่ะทุกคน
ไม่ค่อยได้ยินไม่มันอยู่ก็พอ มืดไหมมองเห็นไหมคนดู อ่า นี่นะ น้ำมันก็จะลงประมาณนี้แหละ นี่ เห็นน้ำไหมเนาะ น้ำมันค่อยเนาะ ท่อมันเล็กหกขุนเนี่ย หกขุนต่อมาสองเครื่องเป็นเครื่องเล็ก เครื่องรุ่นจิ๋วอ่ะ มันเป็นไดโวรุ่นจิ๋ว เนี่ยจัดสวนเพิ่งจะเสร็จเนี่ย ปลูกหญ้าก็เพิ่งจะเสร็จ นี่ฝั่งนู้นก็ยังไม่เสร็จเลยนี่ด้านหนึ่งเด้อเดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งนี้ยังเหลือเอ่อ เดี๋ยวจะทำแผง ไม้ไผ่เนี่ยเก็บไม้ไผ่มาในกอง <laughs> เดี๋ยวจะทำตรงนี้แหละเราแค่ต้องตัดหญ้าไปนี่ นะอย่างนี้ก็เริ่มจัดสวนแล้ว จัดเมื่อเช้านี่ ทำคนเดียวก็เหนื่อยหน่อย เนี่ยไม้ไผ่ จะขอไม้ไผ่เข้ามาได้ <laughs> เดี๋ยวจะเอามาทำเอ่อ แผงไม้ไผ่ตรงนี้ จะได้ติดชื่อ แล้วก็จะปลูกไม้เลื้อยเนาะ พอจะไปซื้อไม้เลื้อยมาให้ นะเราจะปลูกฝั่งนั่นแหละ ตรงสุดหญ้าเนี่ย ให้มันเป็นแผงไม้ไผ่ขึ้น เป็นวิวที่เราต้องเอ่อ คนที่มาดูอ่ะจะได้ถ่ายรูป นะเอาบรรยากาศ ตอนนี้มันยังไม่มีแผงมันก็เลย เป็นโล่งๆเนาะด้านฝั่งนี้ตอนเราจะถ่ายรูป เนี่ยต้นไม้ยังเหลือเยอะเลยยังไม่ได้ลงเนี่ยว่าจะลงฝั่งนี้ด้วย เนี่ย ฝั่งนี้ยัง ยังไม่ทันได้ เตรียมอะไรเลยต้นไม้ก็ยังไม่ได้แกะหมดเลย ซื้อมาเมื่อวานก่อน เนี่ยเนี่ยหินก็ยังไม่ได้ลงเลย อันนี้หินแท้เด้อหินแม่น้ำ พอออกจะไปซื้อมาให้ ต้นไม้ก็ยังไม่ได้ลง แต่น้ำตกอะสงสัยจะมองไม่เห็นมั้งมันย้อนแสงเลย เนี่ยไม่รู้มองเห็นไหม
พ่อถ่ายหนูหน่อย
นี่นะ แสงตะวันมัน ส่องพอดีเนี่ย เนี่ยน้ำจะไหลประมาณนี้เนี่ยนะคนดู มันค่อยแต่พอแกว่าจะไปซื้อตัวใหญ่มาให้เลยตอนนี้ ไปดูแล้วมันสวยแต่น้ำมันค่อยเกิน อืม นะ พอได้อารมณ์อยู่นะ ฝากเพื่อนเพื่อน YouTube เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงหน่อยเด้อพอเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ยอดไลค์ไม่มี ยอดวิวไม่มีอะไรก็มัน บางทีก็เหนื่อยมันทำแล้วมันไม่ได้เนาะ บางทีสาระของเราก็น้อย <laughs> เออ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือหินเทียมเนาะ
เห็นไหมโอ้
เนี่ย
no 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 no
นี่ไหม ครับ เดี๋ยวจะไปทำน้ำพุฝั่งทางนู้นยังไม่ทันได้ ทำเลย จะไปทำน้ำพุ ฝั่งทาง เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้จะส่งประกวดเนี่ย เนี่ย ในนามโรงเรียนวัดบ้านสามเมืองเราจะประกวด น้ำตกหรือว่าสวนหย่อม ขนาดย่อมย่อมเนาะ มองดูมันก็ ใหญ่พอสมควรอยู่นะใช้เวลาทำเป็นเดือนเลยเนี่ยคนเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันนะพูดยังไง ทำมันหนึ่งสองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็มี นะ อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเมื่อตอนเอ่อทำแผงไม้ไผ่เสร็จนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ถ้าอยากไม่พลาดคลิปของลุงก็กด subscribe กดติดตาม และเพิ่มด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า